ตัวนะครับ ผมชื่อนายสนธนาชัญถาวรนะครับ นายอำเภอสตึกเพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งได้ ประมาณ1 สัปดาห์มาวันที่ 11 ย้ายมาจากอำเภอแคนดงนะครับ อยู่ ข้ามลำตะโคงไปนี่เองนะครับ ภูมิลำเนาเดิมนะครับ อยู่ที่บ้านบุตาโสมตำบลดงบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีได้ มารับตำแหน่งอยู่ใกล้บ้าน และที่สำคัญก็ อำเภอสตึกเนี่ยก็อยู่ไปมาไปมาด้วยกันอยู่ตลอดนะครับ ตั้งแต่เด็กๆนะครับ จนรับราชการมาได้มาอยู่ที่อำเภอสตึก และวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีว่า เมื่อย้ายมาลงตำแหน่งใหม่เนี่ยเราก็ได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกันนะครับ คือตักบาตรวันนี้นะครับเขาบอกว่า วิถีชีวิตคนเราเนี่ย จะเดินทางอยู่ไกลขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้ามาได้มาเจอกัน ไม่ว่าจะด้วยตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็ถือว่ามีบุญร่วมกันนะครับ ก็คิดว่าเมื่อ ชาติปางก่อนเนี่ยเราก็เคยทำบุญ ทำกรรมมาด้วยกันถึงได้มาเจอกัน ดังนั้นในวันนี้เนี่ยและก็ในระยะเวลาอีกต่อไปคงอีกหลายปีนะครับคงอีกหลายปี ที่กว่าที่จะย้ายไปดำรงตำแหน่งที่อื่นก็ฝากฝังกับทางท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้นำและที่สำคัญก็คือพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสตึกนี่ได้แนะนำในเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆสำหรับผมเชื่อว่าศักยภาพของสตึกเนี่ยนายอำเภอคงไม่ต้องทำอะไรมากหรอก นะครับ คนอำเภอสตึกเนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้ว เศรษฐกิจก็ มีศักยภาพนะครับ มีความเจริญอยู่แล้ว ดังนั้นการมาเป็นนายอำเภอสตึกเนี่ยไม่ได้มาเป็นเพื่อที่จะมาสั่งมาอะไรใครนะครับ เพียงแต่ว่ามาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง อะไรที่ติดขัดอะไรที่การไม่เข้าถึงบริการภาครัฐอะไรต่างๆเนี่ยก็จะพยายามทำให้พี่น้องได้เข้าถึงนะครับ ก็ ประวารณาตัวว่าการที่มาเป็นนายอำเภอสตึกเนี่ยจะไม่ทำตัวเป็นภาระของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสตึกแน่นอนครับ ขอบคุณครับ